สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99
To Read และ Stock Tomorrow เปิดตัวหนังสือชีวิตไม่หมูจาก SME ห้องแถวสู่ธุรกิจหมื่นล้าน โดยคุณหมูวรวุฒิอุ่นใจนักธุรกิจผู้มากประสบการณ์ และผู้ก่อตั้ง Office Mate หนังสือที่เขียนขึ้นจากชีวิตจริงผู้ประกอบการคนไทย ที่ทำธุรกิจขนาดเล็กจนกลายมาเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ จากติดลบจนสำเร็จ จากธุรกิจเครื่องเขียนเล็กๆของครอบครัวที่เริ่มต้นจากจนเจง มายอดขายเพียง 5-6 ล้านบาทต่อปี แต่กำไรติดลบจนเกือบล้มละลาย เติบโตพัฒนาเป็น Office Mate บริษัทมหาชนขนาดใหญ่ ยอดขายหลักหมื่นล้านบาทครับ
ก็ดีครับ เพราะว่าไปดูตามร้านหนังสือหลาย ๆ ที่เนี่ยก็ติดอันดับ best seller เขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี inbox เข้ามาใน Facebook ผมเยอะมากนะฮะว่าขอบคุณครับที่เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพราะหลาย ๆ ท่านเนี่ยเอาไปบอกใช้งานได้ประโยชน์จริง ๆ ในการทำธุรกิจครับ จริง ๆ เล่มนี้นะฮะตั้งใจที่จะเขียนขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจว่าถ้าเราจะทำธุรกิจให้เติบโตและประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีหลักคิดของมันอยู่ เราไม่ได้บอกว่าทำยังไง แต่เราอยากจะบอกว่าก่อนที่จะทำเนี่ยคุณต้องคิดอะไรยังไงก่อน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากกว่าบอกว่าทำยังไงอีก เพราะว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยมันมี character หรือมันมีลักษณะเฉพาะที่ไม่เหมือนกัน แต่วิธีคิดของการทำธุรกิจเนี่ยมันมีหลักการที่เหมือนหรือคล้ายกันอยู่ ซึ่งเล่มนี้ฮะจะเป็นเหมือนกับต้นแบบแนวคิด ให้รู้ว่าเวลาเราทำธุรกิจ หรือเราประกอบ ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องคิดหลักเหล่านี้ ซึ่งมันเขียนไว้อยู่ในหนังสือครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าสนุกมากนะครับ เป็นคนชอบอ่านหนังสือ แนวเรื่องของการให้เคล็ดการทำธุรกิจอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ รู้ในตำนานของประวัติของคุณหมูมานะครับว่าประสบความสำเร็จมาจากการเป็น นักธุรกิจตัวเล็กๆคนหนึ่งก็เลย ข้องใจและสนใจอยากที่จะรู้ว่าคุณหมูผ่านแต่ละด่านการ ยกระดับองค์กรของตัวเองยังไงนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายอยู่แล้วโดยเฉพาะในช่วงเวลาการทำงานนี้คุณหมูต้องผ่านวิกฤตระดับโลกอย่างน้อย2ครั้ง
ใช่
ต้มยำกุ้งกับแฮมเบอร์เกอร์นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากที่จะรู้ด้วยว่าช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ย ในฐานะผู้ประกอบการ คุณหมูตัดสินใจในการแก้ปัญหาแต่ละครั้งยังไงผมเคยเจอคุณหมูตอนสมัยผมเป็นรัฐมนตรีนะครับเมื่อ10 ปีก่อนคุณหมูตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่ในสมาคม MAI นะครับ ที่เป็น กลุ่ม SME ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่กระทรวง ก็ รับรู้ถึงความคิดของคุณหมูในช่วงนั้นก็เลยยิ่งทำให้สนใจเป็นพิเศษนะครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย สำหรับใครที่ สนใจ ที่จะมีธุรกิจของตัวเอง หรือมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มีคำถามว่าเราจะสเกล เราจะขยายธุรกิจของเราให้ใหญ่ขึ้นโตขึ้น มันต้อง คิดยังไง มันต้อง วางแผนในเรื่องอะไรบ้าง แล้ว กับคู่แข่งไม่ว่าที่จะเล็กกว่าเราใหญ่กว่าเรา เราควรจะต้องมีท่าทียังไง แล้วปรับตัวยังไงให้เข้าสู่ กระบวนการการแข่งขัน ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มีครบเลยครับ คือสำหรับผู้ประกอบการผมคิดว่าทุกระดับทุกวัยนะครับ จะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้ สำหรับเอาคนรุ่นใหม่ก่อนเลยแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพนะครับหรือว่าจะเป็นธุรกิจประเภท อื่นๆเนี่ยผมคิดว่าหลักคิด ของผู้ก่อตั้งกิจการเนี่ยมันเป็นหลักคิดที่ใช้กันได้นะครับ แล้วก็หลักปฏิบัติเรื่องของจริยธรรม ในการทำธุรกิจ ผมคิดว่ายังไงก็ไม่ล้าสมัยไม่ตกยุคนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นผมว่า ทุกคนควรจะอ่านครับผมเชื่อว่านอกจากได้รับความรู้แล้วเนี่ยมันสนุกสนานเพลิดเพลินด้วยต่างหากนะครับ ไม่มีอะไรจะเสียเลยครับ
ก็อยากจะฝากงี้ครับ เล่มนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าใครที่เรียน MBA อยู่นะฮะควรจะอ่านอย่างยิ่งเลย จะทำให้เข้าใจว่าเราเนี่ยจะเอาความรู้จากสิ่งที่เราเรียนในตำรา MBA เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการทำธุรกิจจริงได้อย่างไรนะฮะเพราะจริงๆตอนที่ผมทำธุรกิจเนี่ยผมไม่มีความรู้อื่นใดเลยครับ นอกจากสิ่งที่เราร่ำเรียนมาทั้งหลัก ระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโท MBA แล้วผมก็คิดว่าเป็นบริษัทที่เราได้ใช้หลักคิดในตำรา MBA เนี่ยอย่างเข้มข้นในทุกๆด้านเลยนะครับเพียงแต่ว่าของจริงเนี่ยมันไม่เหมือนกันในตำรา ตำราเนี่ยมันมักจะเขียนจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แต่เวลาเราทำธุรกิจจริงเนี่ยนะฮะมันต้องคอยประยุกต์คอยปรับคอยเปลี่ยนอยู่ตลอด เพราะมันกำลังทำในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราไม่มีหลักอ้างอิงใดๆ นอกจากปรับตัวไปตามสถานการณ์ แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ต้องชัดเจนนะฮะว่าเราต้องเอาสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ซึ่ง ตรงเนี้ยถ้าใครเรียน MBA อย่างที่บอกครับ ผมอยากให้เล่มนี้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลาของคนเรียน MBA แบบภาคบังคับเลยด้วยซ้ำนะครับ
เป็นอาหารเสริม
ใช่ใช่ มันจะทำให้เราเรียน MBA ได้อย่างง่ายและเข้าใจขึ้น
ใช่
แล้วมองภาพออกว่าเวลาเอาไปใช้งานจริงมันคืออะไร